โรงเรียนหนองแห้วคุรุราษฎร์บูรณะ ตั้งอยู่บ้านหนองแห้ว หมู่ที่ 5 ตำบลแซงบาดาล อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ เดิมชื่อ โรงเรียนวัดบ้านหนองแห้ว โดยแยกออกจากโรงเรียนคำเม็กวิทยา เมื่อวันที่ 19 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2519 เดิมเปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 มีนายชุมพล นาจันทองรักษาการในตำแหน่งครูใหญ่ ต่อมา คณะครูและชาวบ้านได้ร่วมกันบริจาคเงินและที่ดิน เพื่อสร้างโรงเรียน รวมเป็นเนื้อที่ทั้งหมด 10 ไร่ 2 งาน 88 ตารางวา ปีการศึกษา 2521 ได้ย้ายโรงเรียนจากศาลาวัดมาอยู่ณที่ตั้งโรงเรียนในปัจจุบัน และได้รับอนุญาตให้ใช้นามโรงเรียน หนองแห้วคุรุราษฎร์บูรณะ ตราประจำโรงเรียน ประกอบด้วย อักษรย่อโรงเรียนและตราสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครอบด้วยเปลวเทียน สีประจำโรงเรียน สีฟ้าหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ความฉลาด ความรอบรู้ สีแสดหมายถึงความเข้มแข็ง ความอดทน ความกล้าหาญ คำขวัญของโรงเรียน มีวินัย ใฝ่ศึกษา กีฬาเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือ ต้นอินทนิล หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ความรัก ความผูกพัน จำนวนนักเรียนในปัจจุบันมีทั้งหมด 42 คน แบ่งเป็นผู้ชาย 21 คน ผู้หญิง 21 คน ปัจจุบันมีนางสาวอรณิชา อัศวภูมิ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และมีบุคลากรทางการศึกษาดังต่อไปนี้ ข้าราชการครู2คน พนักงานราชการ1คน ครูอัตราจ้าง2คน นักการภารโรง1คนและธุรการ1คนโรงเรียนหนองแห้วคุรุราษฎร์บูรณะ จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2561 ฉบับปรับปรุง 2563 โดยดำเนินการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ในบางรายวิชาที่ไม่มีครูประจำวิชา เช่นวิชาภาษาอังกฤษวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีปีการศึกษา 2562 โรงเรียนหนองแห้วคุรุราษฎร์บูรณะ มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน เฉลี่ยรวม 4 สาระอยู่ที่ 25.02% ผลการสอบประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน เฉลี่ยรวม 2 ด้าน อยู่ที่ 26.20% ผลประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน เฉลี่ยรวม 2 ด้าน อยู่ที่ 71.85% โรงเรียนหนองแห้วคุรุราษฎร์บูรณะ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้พัฒนาความสามารถของตนเอง ทั้งทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม